แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ
NBT มีคำตอบช่วงสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสินค้าดี NBT ช่วยขายในวันนี้นะครับพลาดไม่ได้เลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับใครที่ชื่นชอบเรื่องของความสวยความงามนะครับแล้วก็คนที่อยากจะได้สินค้าที่เป็นเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับช่วงนี้พลาดไม่ได้เพราะว่าวันนี้เราเป็นเรื่องของกลุ่มโซคูลผลิตภัณฑ์รังไหมจากจังหวัดสระบุรีนะครับเดี๋ยวมีผู้ร่วมรายการมาพูดคุยและก็ให้รายละเอียดกับเราสองท่านด้วยกันวันนี้นะครับขออนุญาตแนะนำคุณอัมพรเปรมปรีนะครับแรงงานจังหวัดสระบุรี
สวัสดีค่ะ
และก็คุณหนึ่งกิติศักดิ์ขจรภัยผู้นำกลุ่มผลิตภัณฑ์รังไหมสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีขออนุญาตเรียกพี่ตุ่นกันแล้วกันนะครับพี่ตุ่นกับพี่หนึ่งเนาะครับ
ยินดีค่ะ ค่ะ
ครับพี่ตุ่นครับแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยบทบาทของหน่วยงานเราเนี่ยเข้ามาส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนกลุ่มของพี่หนึ่งนี้ได้ยังไง
ค่ะ กระทรวงแรงงานมีภารกิจนะคะ ต้องดูแลประชาชนเพื่อให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดี แล้วก็อยู่ในสังคมที่มีความสุขนะคะ มันก็จึงเป็นที่มาของ โครงการกิจกรรมพัฒนาทักษะฝีมือแรงงาน ซึ่งโครงการดังกล่าวเนี่ยเราผ่านอสรอสรก็คืออาสาสมัครแรงงานนะคะ ก็จะเป็นตัวแทนของเราเข้าไป โดยนำงบของเราเนี่ยแหละค่ะเข้าไปบริหารจัดการเพื่อให้น้องๆเหล่านี้ให้ประชาชนได้มีพื้นที่นะคะในการขายสินค้า แล้วก็นำผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนี่ยออกมาสู่สายตาประชาชน ก็จึงเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์ลังไหมในวันนี้ค่ะ
ครั้งแรกที่มาเจอกลุ่มนี้เป็นยังไงบ้างครับโตแบบนี้ไหมหรือว่า
น้องเขาค่อยๆค่อยๆค่ะ
เป็นยังไงฮะ
ก่อนหน้านี้เขาก็พัฒนาของเขาอยู่แล้วในหมู่บ้านของเขา
ฮะ อืม
แล้วน้องก็ค่อยๆสานต่อ
ครับ
คือบางบางครั้งแรกเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่มาเนี่ยอาจจะเป็นแค่สบู่ พอหลังจากนั้นก็จะเพิ่มเป็น
อ๋อ
ครีมทามือครีมทาผิว
ครับ
แล้วก็เป็นกระเป๋าซึ่งพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ มันก็เป็นการตอบโจทย์ของกระทรวงแรงงานที่เข้าไปดูแลในเรื่องนี้
อืม ครับ อ่ามาถึงพระเอกของเราครับคุณหนึ่งครับเอ๊ะทำไมถึงมาเริ่มทำเรื่องของรังไหมอะครับผม
ครับผม คือมองว่าในส่วนของจังหวัดสระบุรีครับเรามีศูนย์ไหมสระบุรีครับ
อ่า ครับ
เราก็เลยได้เอารังไหมมาแปรรูปแต่เริ่มจากรุ่นแม่ๆครับทำพวงกุญแจรังไหมก่อนครับ
อืม ครับ
พอทำพวงกุญแจรังไหมอันละสิบบาทเนี่ยเราก็อยากจะมาต่อยอดทำเป็นสบู่ทำเป็นโลชั่นแล้วก็ทำครีมทามือแล้วก็ทำมาเป็นเนี่ยครับแมงกระเป๋าโคมไฟจากรังไหมด้วยครับ
อืม ครับเอาไปทีละอย่างเลยดีกว่าตอนแรกเนี่ยก็คือกลุ่มเนี่ยคือรุ่นแม่ๆเนี่ยทำพวงกุญแจขายแล้วคุณผู้ชมนึกภาพไม่ออกมันก็จะเป็นพวงกุญแจอันนึงอ่าแล้วก็มีสายมาห้อย
ใช่ ใช่ครับ เล็กๆแบบนี้เลยครับอันเล็กๆแบบนี้ครับ ใช่ครับ
สิบบาทยี่สิบบาทก็ขายแบบนั้นกันไปแต่พอเรามาเห็นปุ๊บอ้าวเราเป็นคนรุ่นใหม่ปิ๊งไอเดียก็เลยได้รับงบสนับสนุนจากทาง
ใช่รูปแบบนี้ ใช่ครับ
กระทรวงแรงงาน
ทางกระทรวงแรงงานมา
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอามาพัฒนา
ครับผม
เริ่มจากอันไหนก่อนครับจากพวงกุญแจว่าเป็นอันไหนก่อนเลย
จากพอเราทำพวงกุญแจเสร็จครับเรามองว่าที่จริงๆอีกฝั่งหนึ่งทำเป็นเครื่องสำอางได้
อืม
เราก็เอารังสีเหลืองเนี่ยครับมาทำเป็นสครับขัดหน้าครับ
อันนี้คือสครับขัดหน้า
ใช่ครับขัดหน้าแบบนี้ครับแล้วก็เป็นรังสีขาวแบบนี้ครับก็จะเป็นทั้งสีขาวพันธุ์เนี่ยครับสีขาวพันธุ์ต่างประเทศแล้วก็สีเหลืองพันธุ์ไทยครับก็เอามาขัด
ใช่ค่ะ
อืม
หน้าแบบนี้ได้ครับแต่เหมือนว่าเดิมเนี่ยครับเรามีสมาชิกแค่ห้าคนสิบคนเราก็อยากจะขยายแรงงานครับผมเราก็ได้ประสานผ่านอาสาสมัครแรงงานตำบลแล้วก็ทางสำนักงานแรงงานจังหวัด
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
สระบุรีก็ได้มีงบมาขยายแรงงานเพิ่มตอนนี้มีประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนแล้วครับ
โอ
ที่ให้ทันต่อ้กำลังการผลิตเพ ราะว่าเราส่งกัมพูชาเดือนละ เจ็ดหมื่น ก้อนครับ
ฟังไม่ผิดนะครับ
ใช่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
เจ็ดหมื่นก้อนเลยเหรอครับอันไหนขายดีสุดหรือว่าขายดีทั้งสองอันเลย
ใช่ครับเราก็เลยจะต้องขาย สีเหลืองครับ สีเหลืองเป็นพันธุ์ไทยจะขายดีกว่าครับ อันนี้ก็จะน้อยลงมาครับผม
อ๋อ ราคาครับ
ใช่ ราคาส่งอยู่ที่หกอ่าหกขายปลีกหกสิบบาทสองก้อนหนึ่งร้อยบาทครับ
สองก้อนหนึ่งร้อย
ใช่ ราคาส่งเดี๋ยวมาหลังไมค์กันก็ได้ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวติดต่อมาทางเพจอีกทีหนึ่งแล้วกันแล้วคราวนี้ต่อยอดไปอีกเป็นอะไรครับคราวนี้
ใช่ครับ ต่อยอดเป็นครีมทามือครับแล้วก็
ครีมทามือ
เป็นโลชั่นครับในแบบแบบนี้ครับ
ผิว
ก็จะเป็นขวดแบบใหญ่แล้วก็เป็นแบบครีมทามือแบบเล็ก
อ๋อ
ๆ ครับ
ครับ
ใช่แต่พอเราทำแบบนี้เสร็จนะครับ
อืม
เราก็จะมีการขยายนะครับทำเป็นงานหัตถกรรมด้วยครับ
นี่ฮะอันนี้แหละ ที่เด็ดเลยคราวนี้
เนี่ยครับทำเป็นกระเป๋าเล็ก ๆแบบนี้ครับใส่เหรียญใส่มือถือแล้วก็เป็นที่ใส่
ครับ อื ม
iPad แบบนี้ครับผม
ครับ
ใช่ แต่ว่าเหมือนกับว่าในประเทศบอกว่าในประเทศไทยอะครับมีที่เดียวที่ทำงานหัตถกรรมจากรังไหมแบบนี้
อืม
อืม
ครับ เราก็เลยทำตลาดได้เยอะ
เพราะว่าที่อื่นเนี่ยเขาจะเอาเส้นไหม
ใช่ ใช่ครับ
เอาไปถักทอแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆแต่ของเราเนี่ยเอาตัวรัง
ใช่ ใช่เอาตัวรังแล้วมาผ่าครึ่งแล้วก็มาเย็บได้เลยครับ แล้วเราก็ได้ตาจีด้วยครับ
เออ
สินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
ใช่
โอ้โห
ใช่แต่บอกว่าที่ไฮไลท์เลยครับ บอกว่าเนี่ยครับเทคนิคของเราพิเศษคือเอารังขาวๆแบบนี้มาผ่าครึ่งแล้วก็มาเย็บมือแบบนี้ครับ
ครับ นี่กำลังจะไปถึงโคมไฟเลย
ใช่ ใช่ทำเป็นถึงโคมไฟเลยก็เป็นโคมไฟทรงก้อนเมฆครับ
ใช่ค่ะ
เอาน้ำหอมฉีดเข้าไปนะครับ
อืม
ก็จะมีกลิ่นอโรมาออกมาด้วยครับ
มอง
ตัวนี้นี่นะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าหน้าที่อย่างหนึ่งเขารับกลิ่นอโรมาได้ด้วยครับ
โอ้นี่เป็นคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งที่เราก็
ใช่ ใช่ครับ
ของรังไหม
ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ได้ได้ยินสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเอาไปทำในเรื่องของอุตสาหกรรมเรื่องของผ้ามากกว่า
อืม ใช่
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
แต่นี่ก็คือเอามาทำเป็นโคมไฟได้ด้วย
ค่ะ
ราคาฮะ
ราคาเหรอครับ อย่างโคมไฟเนี่ย สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ
ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามันมันมีความพิเศษ
ใช่ครับ
อืม
เยอะนี่นะ
ใช่ครับ
อ่
ใช่ค่ะ
เพราะว่าทำหนึ่งอาทิตย์นะครับ
า
ก็จะได้ในหนึ่งโคมขึ้นมาครับเย็บมือครับเย็บที
หมายถึงว่าเราต้องเย็บไหมครับเย็บไหม
ใช่ค่ะ
ละชิ้นละชิ้นต่อกันมีประมาณ
ใช่
เจ็ดร้อย กว่าลังครับ
ไม่แน่ใจคุณผู้ชมเห็นชัดไหมฮะเดี๋ยวกล้องซูมให้ดูนิดหนึ่งมันจะเป็น
ใช่ครับ หรือจะเป็น
มันเป็นงานเย็บนะครับงานเย็บแล้วก็เป็นงานเขาเรียกว่าเป็นงานดีไซน์ออกแบบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
ผสมผสานกันเลยกลายเป็นก้อนเมฆแบบนี้สวยจริงๆครับอ่า
ถ้าถ้าเราปิดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับ จะเห็นลายแบบชัดๆเลย ถ้าเปิดก็จะเป็นแบบนี้ครับ
สวยมากครับอ่ะต่อเลยครับมีอะไรอีกนะฮะ
ใช่ ครับ บอกว่าอย่างนี้ครับ อย่างเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะนี่ครับ เนี่ยครับ เย็บมือเป็นแบบนี้ครับ เป็นทรง นี่ครับ นี่ก็จะเป็นกระเป๋าใส่เหรียญครับ เป็นทรงสามเหลี่ยมแล้วก็มาเย็บครับสามารถสั่งเป็นของที่ระลึกได้นะครับ
สวยมาก อ่า
หรือว่าบอกว่าจะไปเยี่ยมชมที่กลุ่มว่าเย็บยังไงทำยังไงก็มาเที่ยวได้เลยครับผม
ครับ อืมอันนี้เป็นของที่ระลึกงานแต่งงานอะไรได้เลยนะเนี่ย
ใช่ ใช่ แบบนี้ใช่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
ใครที่กำลังจะแต่งงานดูได้เลยนะฮะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ใช่ บอกว่าแบบนี้ครับ นี่ครับก็จะเป็นแบบ
กระเป๋า
อันนี้คืออะไรฮะ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่เหรียญแบบเดียวกันครับ
กระเป๋า อ๋อแต่ใบเป็นอีกใบรุ่นอ่าอัน
เป็นแบบนี้ เล็กๆมินิมินิครับนี่ครับ
ใช่
นี้ห้อยได้ด้วยนี่
ใช่ครับ
อ่า
นี่ครับ ก็จะมีหลายแบบหลายสไตล์ครับ
ครับน่าสนใจในไอเดียมากเลยครับคุณผู้ชมกระเป๋าถือของสุภาพสตรี
ค่ะ
นะฮะข้างหน้าก็มีเอ๊ะทำไมลายมันอ๋อหมายถึงว่าการออกแบบเราไม่ได้แค่เอาเอาเอามาแบบ
สีค่ะแต่
เอามาเอามาซ้อนกันเฉยๆครับคุณผู้ชมอยากให้เห็นตรงนี้นิดนึงอันนี้คือ
ใช่ครับหรือแบบสีขาวแบบนี้ก็มีครับ เย็บเย็บมือครับ
อันนี้คือเหมือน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 เรียงเรียงกันเหมือนร้อยเหมือนเป็นดอกไม้เลยอ่ะ
ใช่ ใช่ครับจะบอกว่า เนี่ยครับ แบบนี้รังที่หายไปนี่ครับ
นี่นี่อันเนี้ย
ปกติเราจะไม่ได้ใช้ประโยชน์ครับ เราเอารังเนี่ยครับมาเย็บคู่กันคู่กันแบบนี้
อืม
แล้วก็สอยสอยสอยขึ้นมาครับหนึ่งอาทิตย์จะได้หนึ่งใบนะครับผม
ครับ โอ้โห
ใช่
ยาวมาก
ใช่ก็จะมีหลายสีเป็นแบบนี้แล้วก็แบบสีดำครับ
ใช่
อืมแต่ชอบไอเดียของคุณหนึ่งอย่างหนึ่งที่บอกว่าตอนนี้พอออเดอร์มันเยอะมากๆเนี่ยเราก็ไม่ได้แค่จำกัดอยู่ในกลุ่มของเราอย่างเดียวแล้วนี่ครับเห็นว่าข้ามจังหวัดไปด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับเราขยายในหลายอำเภอด้วยครับอย่างกรณีแบบว่าอย่างสบู่แบบนี้นะครับผมเราไม่ได้ทำที่สระบุรีอย่างเดียวครับเราก็ขยายไปแรงงานนอกระบบของจังหวัดขอนแก่น
หลายอำเภอ อา ครับ
นี่แหละค่ะ
ด้วยก็มีครับ
อ๋อ
ใช่ก็ช่วยกันทำรับออเดอร์มาครับ
ก็อยู่
ครับเครือข่ายนี่ก็มาจากแรงงานนี่ใช่ไหม
หรือว่าอย่างแบบนี้
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นข้อเป็นโครงการของเราอยู่แล้วนะฮะเราก็ช่วยกันดูแลก็เนี่ยแหละค่ะเป็นคอนเซปต์ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่บอกว่า
อ๋อ ครับ อืม ครับ
ภารกิจของกระทรวงแรงงานคือการได้ดูแลให้ประชาชนของเรามีความสุขอยู่ในสังคมที่มีคุณภาพคุณภาพชีวิตที่ดีประมาณนี้ค่ะ
อื ม ครับผมแล้วตอนนี้แบ่งรายได้แบ่งเรื่องของงานไปให้กันทำเนี่ยยังไงบ้างครับเวลานี้
ก็เวลาอ่าอย่างในส่วนของอย่างงานเครื่องสำอางเนี่ยนะครับผมเราก็ยังมีทั้งขอนแก่นด้วยสระบุรีด้วยแล้วคาดว่าจะมีจังหวัดอื่นๆทางภาคอีสานด้วยที่จะขยายในเรื่องของการผลิตด้วย
อา ครับ อืม ครับ อืม
แต่ว่าในส่วนของงานหัตถกรรมเนี่ยครับบอกว่าถ้างานหัตถกรรมแบบนี้ครับเราก็จะเป็นอำเภอข้างเคียงครับก็จะมีประมาณสามอำเภอครับที่ช่วยกันผลิตครับเดิมเนี่ยที่บอกว่า
อืม
อืม
เราทำได้ทีละห้าใบสิบใบแต่คราวนี้
ครับ
เราทำสามอำเภอสี่อำเภอบอกว่าเรามองว่าแรงงานนอกระบบไม่ได้มีในพื้นที่พื้นที่เราพื้นที่เดียวครับมีในหลายพื้นที่ที่สามารถช่วยกันได้ครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นเราก็รวมกัน
ใช่
รวมใช่
มาเลยทั้งหมดเลยยังไงก็เป็นคนจังหวัดเดียวกันอยู่แล้วงานก็ออกมาเป็นผลงานของจังหวัดของเราอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่องทางการขายครับวันนี้เห็นว่าตอนนี้มาตั้งบูธขายอยู่เนี่ยที่กรุงเทพเปล่าฮะ
ตอนนี้อยู่ที่งานสไตล์ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ
<laughs> ครับ
แวะมาเที่ยวกันได้เลยครับผม
อันนี้คือแยกบูธออกมาใช่ไหม
ขายของขายของ
มาเพื่อรายการเราโดยเฉพาะ
อันนี้บอกว่า เฮ้ย บอกว่าอันนี้ในรายการครับเยอะกว่าที่บูธดีครับตอนนี้ครับผมใช่ครับ
<laughs> ก็ไปอุดหนุนที่นั่นกันได้
ใช่ครับ
รวมไปถึงใครที่ชมอยู่ตอนนี้อยากจะอุดหนุนสินค้าของเรานะครับผมสั่งซื้อได้ทางไหนยังไงบ้างครับ
ใช่สั่งซื้อนะครับทาง Facebook โซคูลนะครับผลิตภัณฑ์รังไหมนะครับหรือว่าช่องทาง ไอ ดี ไลน์ ครับเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ สอง เก้า สาม แล้วก็ หก ศูนย์ เก้า ครับ
อ่านะครับท่าน
ได้
โอเคครับ
แรงงานฝากอะไรถึงคุณผู้ชมอีกสักนิดหนึ่งไหมฮะ
ก็ฝาก คุณผู้ชมนะคะทางบ้านถ้าหากสนใจตอนนี้น้องก็ยังตั้งบูธอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะหรือว่าถ้าท่านไม่สะดวกก็เมื่อกี้ตามไลน์ที่น้องบอกก็สั่งซื้อได้น้องเขาก็สามารถส่งให้ได้ทั่วประเทศก็ฝากด้วยนะคะ
อ่านะครับขายดีขายดีนะครับตอน
คุณค่ะ
ได้ครับ
นี้ส่งออกต่างประเทศเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณพี่อมพรเปรมปรีแรงงานจังหวัดสระบุรีและก็คุณพี่หนึ่งนะครับกิติศักดิ์ขจรภัยผู้นำกลุ่มผลิตภัณฑ์รังไหมนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในช่วงนี้นะครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
มากนะครับ
ครับ
ครับคุณผู้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ชมครับอย่าลืมนะครับอุดหนุนกันได้นะครับใครที่สะดวกเชื่อว่าตอนนี้น่าจะผ่านช่องทางออนไลน์นะครับทาง Facebook ของกลุ่มโซคูลผลิตภัณฑ์รังไหมนะครับและก็หมายเลข ไลน์ ไอ ดี นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ สอง เก้า สาม หก ศูนย์ เก้า นี่คือสินค้าดี NBT ช่วยขายของเราในวันนี้และก็เป็นทั้งหมดของ NBT มีคำตอบของเราในวันนี้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วผมประเทศธาระพร้อมผู้ร่วมรายการและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ
แค่คุณกดโทรมา NBT.